เอาเรียบร้อยครับเสร็จซีมก่อนหมู่เลย เป็นจั่งใด ยกโป้ให้พร้อมมานี่สุดยอดว่าซั่นว่า เอา คำเขาตุ้ยเอาโลดน่าสิแซ่บคักอยู่ดอกพุ่นแล้ว สิแม่นเบิดมื้อเพิ่งสิได้กินข้าวนี่ละไป สดไปอีกจวดเข้าไป อืมเสิร์ฟกันพร้อมมานี่โอ้โหสุดยอดแซ่บหลายเฮ็ดจั่งไดเต้นใส่พร้อมบาดนี่ <laughs> เอาซิมเบิ่ง ได้ยินแต่ปากแซ่บแซ่บว่าซั่นว่าเอาถือว่าผ่านละไปเมนูนี่ ปลาซิมเป็นจั่งใดอืมซิมใส่ได้ใส่ได้ ยายซิม จวดเข้าไป บ่ปากจัง อ่ะเอามาซิมเบิ่งบาดนี่ เฮ็ดเองกินเอง แซ่บเอง เมนู ปลานึ่งซีอิ๊วครับ อาหารนี่เชฟของเฮานะครับนะกำลังแล่ปลา ส่วนอีสานกินเรียบถือมีดเอามือไปแล้วดอกหนึ่ง ใส่จึกเลือดอ่ะเรียบร้อยครับผมเทลงไป ก็สิมี ปลาข้าวปลาบูเนาะครับเนาะแล้วก็ปลาเสียมแล้วก็ปลาชะโด สิแล้วแต่เนื้อมัน ส่วนปลาข้าวบ่ได้แล้วเนื้อครับใส่เป็นโตเลยอันนี้เป็นเครื่องของเฮาครับผักก็สิมี ขิง พริกนะครับนะแล้วก็ ใส่ต้นหอมแทนตังโอ ราดน้ำซอสเฮาลงไปครับ นี่ สุดยอดแล้วครับสูตรอีสานกินเรียบครับผม สูตรนี้เชฟเฮาบอกว่าอยากกินหลายว่าซั่นก็เลยจัดให้ครับผม นี่ ราดลงไปซ้อนบ่ต้องครับผมเอาน้องเคลียร์ลงรถ อ่ะ นี่หน้าตามันก็สิเป็นประมาณนี้เนาะ บาดนี้เดี๋ยวเฮาสิมาถาซ้อนก่อน นี่ซ้อนมาแล้วครับ พร้อมซิมบาดนี้ ผู้ใดซิมก่อนเนาะ เอาให้เชฟซิมก่อนเนาะ อันนี้เป็นปลาที่เขาแล่เอาเฉพาะเนื้อมันนะครับปลาบูกับปลาโด ส่วนปลาหนังบ่ได้แล่เอา เอาใส่เป็นโตเลยปลาหนัง จวดเข้าไป เป็นยังไง อืมตอดเงางึกยกโป้ให้พ่อมานี่โอ้โหสุดยอด นี่ครับ คำเขาตุ้ยเอาเลย เบิดมือนาสิพึ่งสิได้กินเขานี่ละไป นี่ สดตามไปครับผม แซ่บๆจวดเข้าไป เสิร์ฟให้พร้อมบานนี่เอา เอาซิมเบิ่งบาดนี่ ถือว่าผ่านนะครับนะเมนูนี้ นี่ แซ่บแซ่บว่าสัตว์ได้ยินแต่ปากแซ่บแซ่บอ่ะผ่านผ่านครับเมนูนี้ ปลาซิมเบิ่งบาดนี้ เพิ่นก็อยากซิมคือกัน บาดที่นี่ดึงหัวปลาข้าวแล้วไป หักหัวปลาข้าวแล้วเฮ็ดจังไดครับ ยกไปเป็นหัวเลยบาดนี้โอ้โห พูดละเอาไปดูดใส่บาดนี้ ดูดคอกเป็ดคอกไก่พุ่นบาดนี้ เอาย้ายซีมครับ ดอกนี้จวดเข้าไป อืม อ่ะ รอบอีสานกินเรียบซีมเมืองบาทนี่ แซ่บๆประสันมันว่า เมนู ปลานึ่งซีอิ๊วอ่ะ จัดไป เชฟของเฮาซีมอีกแล้วครับติดใจหลายแซ่บว่าซั่นว่าเอา จังโก้ครับปิดท้ายด้วยจังโก้ครับผมเป็นจังได สิจวดบ่โอ้บ่จวดไว้นิ่มนวล